สวัสดีครับ พบกันวันที่ แปดสิบแปด กับสุขเกษมGoodTalk เรานำเรื่องราวดีๆ มาบอกให้คุณครับ เราสอนวิธียกระดับจิตวิญญาณของคุณ ให้มีความสุขแบบปลอดภัยและมั่นคงครับ วันนี้ก็นำเรื่อง The Secret The Secret แปลว่าความลับของกฎแห่งแรงดึงดูด หนึ่งในกฎแห่งแรงดึงดูดก็คือหนึ่งในกฎแห่งจักรวาล อันนี้ฝรั่งเขาค้นพบมานะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้ความรู้ต่างๆ แต่ว่าเวลาที่เราศึกษาจริงๆ ก็หนีไม่พ้นเรื่องจิตใจของเรานะครับ เพราะงั้นให้ความสำคัญต่อจิตใจของเราเป็นพิเศษเลยครับ ผมก็พูดบ่อยก่อนที่ทุกคนจะ เดสโมเล ใช้คำว่า เดสโมเล คือตายนะ วันที่ แปดสิบแปด ท่านบอกว่า when you focus with someone on the problem they are having ถ้าคุณน่ะพุ่งความสนใจไปกับใครบางคนบนปัญหาของเขาที่พวกเขามี you are not helping them or you คุณไม่ได้ช่วย คุณไม่ได้เป็นการช่วยเขาหรือตัวคุณเลย because you are the both adding energy to a problem เพราะว่านั่นคือการที่คุณกำลังเติมพลังของปัญหาเพิ่มขึ้น You also both attract more like problems to you คุณทั้งสองกำลังดึงดูด สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับปัญหานั้น ที่มันมีคล้ายคลึงกันมากขึ้นไป มากยิ่งขึ้นไป Knowing this คุณต้องรู้เรื่องนี้นะครับ It's very important for you มันสำคัญต่อคุณ and the other person และเพื่อนของคุณหรือคนอื่นๆ to focus on what you both want ที่คุณจะสนใจบนอะไรที่คุณทั้งสองต้องการครับ The person with the problem should be encouraged to speak about what they want instead of about the problem บุคคลกับปัญหาควรที่จะส่งเสริมด้วยการพูดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการเข้าไปแทนที่ปัญหาครับ which is what they don't want ซึ่งอะไรที่เขาไม่ต้องการ อันนี้เราจะไม่พูด เราจะพูดในสิ่งที่เขาต้องการ ก็คือเข้าไปค้นหาจริงๆว่าเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับ The problem arose in the first place from the person thinking or talking about what they didn't want. เขาบอกเอ่อปัญหาเนี่ยมันจะมันจะเอ่อยิ่งขึ้นมันจะส่องส่องทางให้มากขึ้นจากที่หนึ่งที่หนึ่งที่แรกที่ครั้งแรกอ่ะก็จากบุคคลที่คิดที่กำลังคิดที่กำลังพูดเกี่ยวกับมันวันอะไรที่เขาพูดเขาก็พูดถึงสิ่งที่เขาไม่ต้องการนั่นเองนะครับ So the chain reaction must stop. ดังนั้นสายโซ่แห่งปัญหานี้มันควรที่จะต้องถูกมีการเปลี่ยนเปลี่ยนการกระทำใหม่ ซึ่งต้องหยุดมันครับ Help those close to you by encouraging them to speak the words of what they want. การที่จะช่วยเขาให้เขาเข้าใกล้ชิดเข้าใกล้ชิดหรือเป็นเพื่อนที่เข้าไปไปแนบสนิทกับเขาคือเข้าไปอยู่กับเขาเนี่ยคือการส่งเสริมให้เขาเหล่านั้นนะพูดถึงพูดถึงคำพูดทั้งหลายก็ตามที่เขาต้องการ That is always the solution. และนี่คือเป็นทางแก้ไขปัญหาที่ดี แล้วเป็นทางแก้ไขปัญหาแบบนี้เสมอๆครับ ก็ขอให้ท่านได้พิจารณาถึงสิ่งนี้เป็นข้อสำคัญครับ เวลาที่ท่านมีเพื่อน แล้วเขามีความทุกข์อกทุกข์ใจ สิ่งที่เราจะไปช่วยเขาให้ยกจิตใจจากสิ่งที่เขากุ้มไว้โฮไว้ให้เปลี่ยนไปเนี่ย เราจะต้องเป็นคนที่พูดถึงเรื่องที่ดี แล้วก็ไปหาให้เจอว่าเขาต้องการอะไรจริงๆ แล้วไปพูดถึงสิ่งที่เขาต้องการ อย่างผมต้องการแค่ง่ายๆผมอยากจะกินข้าวต้ม ปรากฏว่าผมหาข้าวต้มไม่เจอ ผมก็จะบ่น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 แต่ผมอยากกินข้าวต้ม แต่มันไม่มี ไม่มีก็คือไม่มี เออเพราะงั้นก็ต้องหาข้าวต้ม กรณีหาไม่ได้ก็ ก็ไปทำเอาข้าวเนี่ยไปผสมน้ำหรือปั่นหรืออะไรก็ได้ ที่ทำให้มันคล้ายคลึงกัน ไม่ควรที่จะไปพูดถึงเรื่องสิ่งที่เราไม่ต้องการ มนุษย์ส่วนใหญ่พูดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการ ดังนั้นชีวิตเขาจึงมีแต่ความทุกข์ครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ท่านได้ศึกษา และจะยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นได้ จากสิ่งที่ผมแนะนำท่านนะครับ ผมสุขเกษม GoodTalk นะครับ ก็จะมี GoodTalk อย่างนี้กันเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ